แม่นบ่ล่ะ
อืม
กะซ้ำมาพูดละสองร้อยสองร้อยกะซ้ำซาวาเลี้ยงหมอลำซื้อบาทละสองร้อยนี่มันก็ดีอยู่ได้ประมาณเฮาเลือตูนศาสตร์หมอลำก็บ่เคยได้รับในร่องเฮามา อุ้มเขาขึ้นจาก อ่าที่เขาบ่เคยมีงานลำจังซี่นะ มาเนาะ
จ้า
มามาอยู่บ่
อืมพวก
นั่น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 สิคืนเด้อบัดนี้
แต่นี่หนูกระทะแต่นี่หนูกระทะไม่ปิ่นอยู่เลยค่ะ
อันไหนก็
อันแต่นี่หนูกระทะไม่ปิ่นนั่นก็อย่าเล็กอยู่ไหมค่ะอันอ้ายหนูนี่ไหมค่ะ
บ่บ่บ่เขาเขาวางไหนนางมาที่นี่
อันหนูกระทะเพิ่นอยู่ค่ะอันอันอันไอ้บินมาสั่น
เออเออเออ
อันเพิ่นแรงเพิ่นสิเก็บอยู่บ่อ้ายว่าสั่นเพิ่นนั่นท่านนั่นเพิ่นท่านน่ะบอกอ้ายอยู่ว่าสั่นอ้ายบอกก็ได้เด้อว่าสั่นเดี๋ยวมื้อแลงอ้ายจังสิบอกว่าสั่น
เออ เอาเอาสรุป สรุปว่าเจ้าซื้อบัตรไปเมื่อคืนเจ้ามาไปเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนั่นพวกกันหมู่หนูน่ะมันไปละค่ะไปแล้วมันที่มันบัดว่าฝนตกไหมค่ะ
เขาซื้อบัตรบ่ที่นี่
ซื้อค่ะ
บัตรที่นี่เจ้าบ่ได้ซื้อเจ้าก็ต้องซื้อสองร้อยแล้วเพราะว่าเมื่อคืนเขาซื้อละร้อยเศร้า มันได้จ้องเพิ่มแปดสิบบาทเพราะว่าจะเป็นแฟนคลับไอ้บินไอ้เล็ก ได้บ่เฮ้อลูก
อ๋อต้องต้องไป มาที่นี่เมื่อคืนนั่นคันผู้ใดบ่ได้ไปไปซื้อมาแลงนี่สองร้อยมันบ่ค่ะ
แม่นเพราะว่าเฮาเฮาต้องอ่อนอ่อนเฮาต้อง เฮาต้องซื้อสมทบได้อล่ะ
อืม หนูก็เห็นตั้งแต่หนูก็เห็นตั้งแต่เมื่อเปิดวงอยู่ค่ำม่วงล่ะพอเป็นซื้อบัตรสามร้อยพวกหนูกั้นใจซื้อ
ครับ ออกมามายืนบ่มื้อนั้น
มาค่ะมาจนสอดแจ้งอันหนูเมาว่าซั่น
เออ ปาดซื้อบัตรสามร้อยเมาบักคักเลย
แม่นค่ะที่แรกว่าสิพากันไปขับไปบัตร
เอาจังซี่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 พอสรุปเลยแค่วางสั่นคันเจ้าซื้อมื้อนั้นสามร้อยตอนตอนพ่อเรียนอยู่บ้านพักนั่นเออ
ค่ะ ค่ะ
พ่อสิให้เจ้าส้มฟรีมื้อแลงเอาบ่
เอาค่ะ
เอาอยู่บ่
พอวันที่สิบแปดนี่หนูก็สิไปแม่พ่อ
โอเคโอเคโอเคมื้อแลงพอจะเปิดฟรีคนเบิ่งฟรีเลยอ่ะบอกบอกพี่พี่น้องต่อๆกันไปเด้อว่ามื้อแลงเนี่ยพอเปิดไปเบิ่งฟรีเลย
เอาถ้าสมมุติว่ามื้อแลงนี่หนูไปหนูสิได้เสียบัตรบ่นี่
โอ้ยก็จะมาให้เบิ่งฟรีก็จะมาบ่บ่ว่าบ่สิบ่เก็บบัตรแหมย้อนเจ้ามาเบิ่งข่อยสามร้อยนี่แหละ
อันนี้ล่ะค่ะหนูสิไปนี่มื้อแลงนี่
บ่แม่นพอเว้าเล่นเด้พอเว้าอีหลีนะพอสิให้เบิ่งฟรีเลยให้เบิ่งฟรีทุกคนเด้บ่แม่นเบิ่งแต่เจ้าเด้
ค่ะ
พอจะเปิดเลยบอกเด้อโปรโมทไปเลยว่าพ่อวีบอกว่าชมฟรีเย็นนี้
ค่ะ
เนาะ ที่แรกว่าเสี่ยวสองร้อยแล้วว่าเสี่ยวทุบเนาะไปบอกผมมาเมื่อคืนนี่เนาะ <laughs> โอเคเนาะบอกพี่น้องเด้อว่าส้มฟรีบ่แม่นพ่อวีเว้าเล่นเด้อนี่เว้าอีหลีเด้อส้มฟรีอีหลีเด้อ
โอโอเคค่ะพ่อ
ครับครับลูกครับครับครับโอ้โทษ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 อีหล่ามาแต่บ้านไหน
ใช่ ค่ะ อันบ้าน ไอ้บินแม่ค่ะบ้านคำดอกไม้แม่ค่ะตำบลภูดินแม่ค่ะ
โอ้ โอ้บ้านคำดอกไม้เฮาพี่อีหล่าซื้อมาไหนเนี่ย
อันเท่นนี่แม่ค่ะจำพ่อจำได้บ่แต่กี้ตั้งแต่ ไอ้บินเล่าบวชบวชทำบุญหาพ่อเล่าบอกค่ะตั้งแต่กี่แม่ค่ะตั้งแต่สิบปีหรือสิบเอ็ดปีขึ้นหลังแม่พ่อ
เออ เออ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 
พ่อพ่อยังมาอยู่หนูหนูน้อยๆหนูเป็นหางเครื่องมันพ่อใหญ่หุ่นหวยกับมาแม่ค่ะแต่กี้แม่ค่ะ
โอ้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 
แต่นี่แต่กี้ล่ะค่ะ
โอ้เออเข้าใจแล้วประเทศนี้เออคือจำได้แล้วจำได้แล้วเอาเอาพอเปิดฟรีย้อนเจ้านี่แหละกระจายมาแดง
ค่ะ
เคเนาะ
<laughs>
เออเคเคมาเด้อมาแรงหนาเด้อ
ค่ะ
อ่าจักเมาเด้อมาแรงนี่เด้อ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออโอเคเคเค
ค่ะ